สวัสดีครับ หมอทัศน์นะครับ นายแพทย์บรรณสรฤกษ์สง่าครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์ครับผม ตอนนี้ประจำอยู่ที่หมอทัศน์คลินิก หรือว่าเป็นคลินิกของหมอเองครับ ปัจจุบันนะครับมีประสบการณ์ทางด้านความงามเนี่ยมามากกว่า 5 ปีครับ แล้วก็ยังสนใจความรู้ด้านความงามเนี่ยพยายามอัปเดตความรู้ตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ โดยส่วนตัวเนี่ยจะถนัดการปรับรูปหน้าให้ดูยกขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครื่อง กลุ่มสารเติมเต็ม หรือว่ากลุ่มใหม่อย่างกลุ่ม Biostimulator ครับ หมอทัศน์คลินิกเนี่ยตั้งอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ อยู่ในถนนมหิดลนะครับ ในโครงการ Star Avenue 3 ครับผม ในคลินิกของหมอเองเนี่ยมีบริการที่หลากหลายมากเลยครับ ตั้งแต่โปรแกรม Botulinum Toxin ลดริ้วรอยนะครับ ลดขนาดกล้ามเนื้อ หรือเป็นโปรแกรมกลุ่มเครื่องต่างๆครับที่ยกชั้น SMAS ขึ้น กลุ่ม Microneedling RF ครับ รวมไปถึงการทำหัตถการด้วยยาต่างๆ สารเติมเต็มหรือยาใหม่อย่างเช่นกลุ่ม Biostimulator ครับ หัตถการยอดนิยมประจำคลินิกนะครับจะเป็นหัตถการที่ช่วยในการยกหน้าขึ้นครับ จะเป็นกลุ่มเครื่อง Focused Ultrasound จะยกชั้น SMAS ได้ดีเลยครับ เพราะว่าเป็นหัตถการที่ทำแล้วเนี่ยน่าจะดูยกขึ้นครับ ขณะทำเนี่ยไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลย ใช้เวลาทำไม่นานด้วยครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นคลินิกเวชกรรมนะครับ ฉะนั้นคนไข้หรือว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยจะได้เข้าพบเพื่อปรึกษาหมอก่อนทุกครั้งครับ โดยเราจะวางแผนการรักษาด้วยกันครับ เพื่อให้ตรงกับผลลัพธ์ที่ลูกค้าหรือว่าคนไข้ต้องการมากที่สุดครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยคลินิกเราเนี่ยยังเน้นเรื่องความน่าเชื่อถือตามชื่อคลินิกเลยครับ และความปลอดภัยนะครับต้องมาก่อนเสมอ หมอเนี่ยใส่ใจถึงเรื่องความปลอดภัยมากๆเลยครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเริ่มต้นดูแลตัวเอง หรือว่าดูแลตัวเองมาสักพักและยังหาคลินิกที่ถูกใจไม่ได้นะครับ บางคนกลัวไปเจอยาไม่แท้ เครื่องไม่แท้เนี่ยอยากให้เปิดใจให้กับหมอทัศน์คลินิกหน่อยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็เข้ามาปรึกษาได้ฟรีทุกวันด้วยครับ